สวัสดีค่ะวันนี้จะพาทุก,ทกคนนั่งรถเมล์ชมข้างๆทา,างกันนะคะอยู่ที่อยู่บนรถเมล์บอสามสิบเาค่ะ,ะจากอนุสาวรีถึงกรังธิ์นะคะตรงนี้จะเป็นสวนจตุจักรนะคะอยู่หน้าสวนจตุจักรอนะคะ ส่วนจตด,ดจักรค่ะ mm hmm. นั่งรถเมย์ช็ข,ข้าง้างกันนะคะตรงนี้ถึง mm hmm. แยกลาดพร้าวแล้วค่ะ ถ้าตรงไปตรงถนนที่มีรถบินนะคะทางนั้นจะไปทางถนนวิภาวดีค่ะถ้าเราจะตรงไปนี้ตรงนี้ก็ไปทางถหนโยธินนะคะตอนนี้รถติดค่ะทางถนนถนนวิภาวดีนะคะเห็นไหมเขาเขียนดอนเมือง ทางไปดอนเมงือถนนวิภาวดีแต่ถ้าาที่เราจะไปนี่คือเราจะไปทางด้านประขนโยธินนะคะ นี้จะเป็นด้านกะหนโยธินแล้วนะคะตรงนี้คือเสซนท่านราชขาวนะคะ ่าลดคะยัง,อ,งอ,อยู่หน้าเซ็นท่าลาดท้าอยู่นะคะ รงนี้เป็นโรงเรียนหอหวังนะคะโรงเรียนหอหวังค่ะเอาฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ